เคล็ดลับทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่พราวเสน่ห์ ข้อหนึ่งมีความมั่นใจ ผู้หญิงที่มีความมั่นใจนะคะ ครูนุชพูดทุกคลิปเลย ถึงแม้ว่าคุณจะหน้าตาแบบธรรมดาธรรมดา แต่ความมั่นใจของคุณเนี่ยจะทำให้คุณมีออร่า มีเสน่ห์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งก็นั่งแบบตัวตรงแบบนี้นะคะ การยืน การเดิน การพูด ดูแบบดูดีไปหมดเลยอ่ะ คุณอาจจะเห็นหลายๆคนแหละที่แบบหน้าตาเขาก็แบบธรรมดาธรรมดาไม่ได้แบบหวานสวย แต่เขาทำไมหน้ามองดูดีจังเลย นั่นมันเป็นเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง ความมั่นใจนี่แหละที่จะทำให้เราเนี่ยแลดูเป็นผู้หญิงที่ใครก็อยากอยู่ใกล้ เป็นผู้หญิงที่แบบ attractive เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ ดังนั้นจงเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจค่ะ ข้อสองนะคะ รักและนับถือตัวเอง ผู้หญิงที่มี self esteem ที่สูงนะคะ เธอรักนับถือตัวเอง เธอคิดว่า อืม ฉันก็เป็นของฉันแบบนี้ ฉันภูมิใจในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันรักในตัวเอง ฉันรักทุกสิ่งทุกอย่างของฉัน คนที่รู้สึกกับตัวเองแบบนี้ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมี power รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ามากเพียงพอ คนเหล่านั้นแหละ ผู้หญิงแบบนี้แหละจะแลดูเป็นผู้หญิงที่พราวมากๆเลย พราวเสน่ห์ และแตกต่างจากผู้หญิงประเภทหนึ่งนะคะ ที่สวย สวยแต่ขาดความมั่นใจอ่ะ รู้สึกว่าฉันไม่รักนับถือตัวเองเลย รู้สึกว่าเออ ฉันขาดอะไรเป็นบางไปบางอย่าง สวยก็ไม่ช่วยประโยชน์อะไรนะคะ สวยแต่รูปจูบไม่หอม ดังนั้นแล้วคุณต้องเป็นผู้หญิงที่มี self-esteem ที่สูง จะทำให้สาวๆเนี่ยเป็นคนที่มั่นใจไปอยู่ที่ไหน ใครๆก็รักค่ะ ลิกดี แต่งตัวดี การแต่งตัวของเราเนี่ยแต่งให้มันแบบ mix and match นะคะ ไม่ต้องแพงอะไรมากมายนะคะ ไม่ใช่แบรนด์เนมตั้งแต่หัวจรดเท้าอย่างครูนุชนะคะ ชุดนี้ก็แค่แบบไม่กี่ร้อยนะคะใน TikTok สองสามร้อยกว่าบาท แต่ว่าเราแต่งแล้วเรามั่นใจ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราเดินไปไหนเรารู้สึกมั่นใจไปหมดอะ คนอื่นก็เห็นเรามั่นใจ เขาจะมองเราแบบเป็นคนที่แบบพราวเสน่ห์มากๆเลย อย่างครูนุชเนี่ยไม่ได้ชมตัวเองนะคะ เดินไปไหนแบบผู้หญิงฝรั่งยังมองเลยนะคะ ผู้ชายก็มองอีกด้วย ซึ่งเรารู้สึกว่าเราภูมิใจที่เขามองเราแล้วก็ยิ้ม ไม่ใช่แบบมองแบบบูลลี่นะคะ มองแล้วก็ยิ้มแบบบางคนก็เซฮายทักทาย ก็แสดงว่าเราเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ เขาอยากมอง เขาอยากแบบ เออ ผู้หญิงคนนี้ดูมีเสน่ห์จังเลยอะไรแบบนี้ ดังแล้ว ดังแล้ว การแต่งกายของเราจงแต่งตัวให้มันเหมาะสมกับบุคลิกภาพของเรา เรามองแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบแล้วก็มั่นใจ ก็ใส่ไปเลยค่ะ ไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะ ข้อสี่นะคะ ยิ้มเก่ง ยิ้มเนี่ยจะทำให้ผู้หญิงที่หน้าตาธรรมดาธรรมดาเนี่ยแลดูมีเสน่ห์ อันนี้ครูนุชก็พูดบ่อยมากนะคะ หัดยิ้มนะคะ อย่างเช่น แต่ห้ามไม่ยิ้ม ดูแตกต่างกันไหมคะ ยิ้ม แล้วก็ไม่ยิ้ม อย่างเงี้ย แลดูเป็นอีนางมารร้าย แต่ถ้าเรายิ้มเนี่ย เราจะแบบ แลดูมีเสน่ห์มากๆเลย ดังนั้นแล้วรอยยิ้มของผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็ตามที่ยิ้มเสมอ จะกลายเป็นคนที่พราวเสน่ห์ ใครอยู่ด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเอออยากอยู่ใกล้คนคนนี้ค่ะ ข้อห้านะคะ มีจิตใจดี เอ่อ จิตใจดีมีเมตตา คนที่เมตตาคนอื่น เมตตากับสัตว์ เมตตากับคนไร้บ้าน โฮมเลสอะไรแบบนี้ ให้เงินเขาบาทสองบาท หรือว่าสิบยี่สิบบาทอะไรแบบนี้ การให้ทานนะคะ ไม่ว่าคุณจะให้เท่าไหร่ มันดีต่อใจเราเวลาที่เราเต็มใจให้ มันเทียบเท่ากับการที่คุณให้เขามหาศาล ดังนั้นแล้ว จงให้ความเมตตา จน จงให้ด้วยความเต็มใจ โดยที่คุณเนี่ยไม่ได้หวังผลอะไรตอบแทนกลับมาเลยนะคะ และนี่ก็คือ ถ้าเกิดว่าสาวๆ อยากเป็นผู้หญิงที่พราวเสน่ห์ต้องทำตาม ห้า ข้อที่ครูนุชพูดมารับรับรองได้ผลแน่นอน และถ้าใครนะคะอยากมีผิวหน้าที่นุ่มนวลสวยแบบนี้ค่ะ แบบตึงสวยสุขภาพดี ซึ่งครูนุชนะคะ สี่สิบแปด ปีแล้วผิวหน้ายังดูดีอยู่เลยนะคะ โดยที่ไม่ได้ฉีดโบท็อกซ์ไม่ได้ศัลยกรรมอะไรเลย เพราะครูนุชมีตัวช่วยนะคะ ก็คือครีมลาโนลิน ครีมนะคะ ของประเทศออสเตรเลีย มีวิตามินอ ีที่เข้มข้นมากๆเลย ครูนุชใช้ทุกวัน แฟนก็ใช้ด้วยนะคะ ครีมแบบเนื้อเข้มข้น rich มากๆเลยทุกคน แต่ก่อนครูนุชใช้ counter brand นะคะ แบรนด์แพงด้วย แต่หน้าก็แบบงั้นๆเฉยๆ มีริ้วรอยตอนนี้ มันก็นิดหน่อยอะค่ะ ทุกคนไม่ได้มีเยอะ เพราะว่าอยู่ออสเตรเลีย ครีมตัวนี้แบบดีมากๆเลยนะคะ เนื้อครีมดีมากเกลี่ยง่ายมากๆ ซึ่งครูนุชซื้อไปฝากญาติที่ไทยแบบเขาติดใจมากกระจุดด่างดำเนี่ยจางลงหน้าขาวใสแล้วก็นุ่มด้วย ถ้าใครสนใจนะคะ pre-order ได้นะคะ โอนเงินมาให้ครูนุช ครูนุชขายกระปุกละ สามร้อยห้าสิบ พร้อมส่ง ถ้าใครสนใจครูนุชพร้อมส่งในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลา เพราะว่าจะหิ้วกลับไทยด้วยค่ะทุกคน ของดีก็ต้องบอกต่อนะคะ ดีกว่าทุกคนสั่งแบบออนไลน์ก็ไม่รู้ว่าได้ของปลอมหรือเปล่า ซึ่งตัวนี้ของจริงจากออสเตรเลียค่ะ ใครสนใจทักแชทไปที่เพจครูนุชได้เลยนะคะ หรือว่าครูนุชจะแปะลิงก์แปะหมายเลขบัญชีธนาคารไว้นะคะ แล้วก็โอนเงินมา เดี๋ยวครูนุชจะ list รายชื่อ แล้วก็พร้อมส่งในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม อยากให้ทุกคนได้ใช้ครีมที่ดีนะคะ สามร้อยห้าสิบ บาท พร้อมส่งค่ะ ของแท้จากออสเตรเลียค่ะ